วางแล้วครับ ไม่มีงานเมื่อวานวันนี้เลยตื่นแต่เช้าเปิดร้านครับ เมื่อวานไม่มีงานเงียบกริบ ว้าว บรรยากาศเช้าๆครับ เสียงไก่ขัน หน้าต้มยำ ร้องดีจริงๆเลย หน้าต้ม สว่างแล้ว อากาศเช้าๆครับ รถเก็บขยะ เอาถังขยะเก็บก่อน เปิดร้านในเช้าครับเปิดละ ยกอันนี้ขึ้นก่อน ลืม ยกได้หรอ ไม่ถึง ไม่ถึง ได้ละ โอเคได้แล้วครับ ยกรั้วเปิดละ ข้าวขายก็พอได้อยู่วันแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้เงียบอยู่ ต้องเก็บถังขยะเดี๋ยวหายครับ ขยะมาเก็บเมื่อวานเนี่ย โอ้ลมแรงตรงนี้ ใส่ขัน ซิ่งมาละ อากาศเช้าๆตอนที่5ครับ โอ้ ลมกลม ตาฝ้าฟางเหรอ ว่ะไฟทำไมเป็นวงกลมงี้วะ เป็นรูปวงกลมครับ ข้ามถ่ายฝั่งนี้หน่อยไม่เคยถ่ายนี่นานละ ตื่นแล้วครับบรรยากาศเช้าๆ ว้าว มาทำงานแต่เช้าเนี่ย เปิดร้านนะ มีคนแต่เช้าทำงาน มอไซค์จอดแต่เช้าเลย จ้าครับ ร้านยังไม่เปิดหรอกตี 5ใครมาเปิด แต่เช้าครับ จ้าเปิดแล้วร้าน หนุ่มมาแล้ว โอ้ยตื่นแต่เช้าแน่ ไฟก็ไม่เปิด เปิดไฟด้วยเด้โอ้ ขายตื่นไป ขายตรงไหนด้วยคนนี้แต่เช้าเลยครับ สู้จริงๆครับ อากาศเช้าตอนตี 5ครับ ร้านฝั่งนี้ยังไม่เปิดหรอกเงียบกริบ ยังไม่มีใครเปิดผลไม้ก็ไม่เปิดหรอกเงียบกริบ โอ้ย31 พฤษภาคมครับสิ้นเดือนแล้ว ร้านอะไรใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่อยู่ แต่ แสงไฟทำไมรูปมันกลมงี้เนาะดูไฟมันสว่างจ้าเลยล่ะ ว่ะสว่างแปลกๆ เปิดร้านในเช้าครับ อาหอน นานๆจะได้มาถ่ายฝั่งนี้สักทีไม่ค่อยเดินข้ามมาถ่ายขี้เกียจ มองชัดเหมือนกันครับ เมื่อวานนี้มีงานเลยเงียบกริบ สงสัยต้องทำหน้าร้านใหม่เหมือนไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เงียบกริบอยู่ อะไรมันติดกันครับลูกค้าเลยไปซื้ออะไรมาให้ช่างเลยไม่ได้ค่าอะไรเลย ค้าต้องการเอาอะไรมาให้ก็อยู่ยากหน่อยครับซ่อม โอ้ลืมรถออกมาเดี๋ยวรถออกก่อน มีชีวิตอยู่ก็สู้ต่อไปครับ ไม่รู้ว่ากัน ไม่เคยเปิดไอ้นี่เลยนะ กลางเนี่ย ไม่เคยเกิดไฟกลางรถเลย ไฟในกิ่ง สตาร์ทรถก่อนครับ สตาร์ทรถ เหยียบคลัตช์ทุกครั้งครับเหยียบคลัตช์แล้วก็ค่อยสตาร์ทกันพลาดครับ เอาละ เปิดไฟหน้า เหยียบคลัตช์ทุกครั้งก่อนสตาร์ทรถ ไม่มีข้อแม้ครับ เปิดแอร์หรือเปล่าแอร์ไม่ต้องเปิดยังไม่หนาวเอ้ย จกเอาครับ ปล่อยแล้วครับ วิ่ง ไปถึงท้ายซอยสัก รอบหนึ่ง ลองหน่อยไม่เคยได้ขับเลยรถจอดอย่างเดียวครับ ขับบ้างครับจอดอย่างเดียว จอดมานานเกิน วิ่งแค่20ครับไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ไม่ได้ใช้ความเร็วรถครับใช้แค่วิ่งแค่20ถอยหลัง ชนรถข้างหลังไปดอ ทางใครทางมันครับชีวิต ไฟรถเก่าๆสว่างดีเหมือนกัน ว้าว ถอยหลังครับ จริง ถ้าเราจอดก็เปิดไฟฉุกเฉินก็ดีครับถ้าจอดนะ จอด เราไม่แน่ใจก็เล่นไฟฉุกเฉินไปก่อน ว้าว สว่างแล้วครับ ถอยอีก ถอยช้าๆครับไม่ต้องใจร้อนถอยรถ ดูซ้ายดูขวา ครับ ร้านกับข้าว ปะยางครับ ทางศูนย์ สว่างแล้วสว่างแล้ว เอ๊ครับ ไฟลืมปิดไฟ โอเคครับผม เสียงไก่มันน่าต้มจริงๆเลย